Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好又見到金婆婆啦 โอ้ยมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อหลายวันไม่ได้เจอได้เจอกันนะคะ ก็หลายวันเราไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำคลิปเด้อจ้าแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อจ้าแม่ใหญ่ทองม้วนก็มาว่างดอกเมื่อเช้าเมื่อเช้าไม่ได้ลงคลิปจ้าเมื่อเช้าเมื่อเช้าไม่ว่างจ้าเมื่อเช้าฉันไปโรงพยาบาลฉันไปโรงพยาบาลหมอนัดไปโรงพยาบาลจ้าไปโรงพยาบาลเพิ่งกลับมาสักพักนี่เองแล้วก็มาทำของกินนี่แหละ 今朝我我冇片拍啊，我冇拍片啊，因為我唔得閒啊。我今朝我去咗醫院，我去醫院啊，去見下醫生啦。咁而家又嚟拍片食嘢咧，俾大家見下大家咁啦。มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยแนมบ่เห็นดอก มีน้ำพริกจ้ะ น้ำพริกคั่ว น้ำพริกคั่วทำคลิปลงแล้วอร่อยมากเลย ก็มีผักบุ้งลวกจ้ะผักบุ้งลวก มีไก่ปิ้งอยู่นี่ไก่ปิ้งจ้ามีไก่ปิ้งมาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะมาเด้อมากินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้องมาเลลาตายกายชัยเสกฟาหน้าอืมอร่อยแซ่บหลายอร่อยมากกินอร่อยมันจะกินได้เยอะอีกแล้วนะหมอบอกให้ฉันลดความอ้วนอีสั่งส่งหัวของว่าอยู่หอกามเฟวะทายเฟล่ะอย่าเช่าหึดละอย่าเช่าหึดละอย่าเยาเหยือกเสกละอย่าไถก็ที่เช่าหึดไถเอาทองเหลียวแปลงอ่ะไถตามกุศลนะวันนี้ก็จะมีอ่าไปหาหมอก็จะตรวจเลือดตรวจเลือดแล้วก็ตรวจเบาหวานตรวจเบาหวานแล้วอ่าแล้วก็ไขมันสูงมากินข้าวแซ่บๆร่วมกันจ้ะโอ้ยน้ำพริกเผ็ดมากฉันทำเผ็ดเกินเผ็ดกระโดดนะถ้าใครถ้าใครกินชอบเผ็ดจัดเนี่ยรสนี้เลยมาเด้อแซ่บๆร่วมกัน Come on everyone come to eat with me. โอ้ยกินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย กินอะไรก็อร่อยไปหมดก็แซ่บไปหมด 食咩都好食。今日有誒淥嗰啲蔥菜啦，淥蔥菜，有辣椒炒辣椒誒辣椒醬，乾炒辣椒辣椒醬同埋燒雞，燒雞，泰式燒雞，好好食啊！辣辣甜甜地。แซ่บจ้าโอ้ยแซ่บ very yummy。อันนี้กี่โมงแล้วตอนเนี้ย โอ้ยไม่มีแดดเลยเป็นอาทิตย์เลยเนี่ยเป็นจะถึงสิบวันแล้ว แดดเดิดก็ไม่มีอะไม่มีแล้วทุกวันมีแต่ครึ้ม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 เหมือนฝนจะตกแต่ไม่มีฝนนะไม่มีแดดไม่มีอะไรเลย โอ้ยตายแล้วบ่ายสองโมงฉันเพิ่งจะกิน <laughs> เมื่อเช้าฉัน ฉันไปโรงพยาบาลฉันไม่ได้กินอะไรฉันกินฉันกินกาแฟไปสองแก้วแค่นั้นเอง ไปหาหมอกว่าจะออกมาได้เข้าโรงพยาบาลกว่าจะออกมาได้เออรอไปหลายชั่วโมง今朝係去啊覆診啦嚇，去醫院覆診，搞咗幾個鐘啊，翻咗嚟冇幾耐咋，翻咗嚟又整嘢食啦。กลับมาไปหลายชั่วโมงกว่าจะกลับบ้านกว่าจะมาทำของกินอีก โอ้ยน้ำพริกอร่อย น้ำพริกผัดเนี่ยเวลาเราผัดแล้วทีเนี้ย ใส่กระปุกไว้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นจ้ะมันไม่มันไม่เสีย เอาไว้ข้างนอกนี่แหละฉันไม่ได้แช่ตู้เย็นหรอก มันมีน้ำมันมันไม่เสียง่าย ผัดแซ่บแซ่บ เดี๋ยววันหลังฉันจะทำน้ำพริก น้ำพริกปลาซิว ปลาซิวทอด เอาปลาซิวอ่ะไปซื้อมาที่เขาทอดมาแล้วน่ะปลาซิวนั่นน่ะ หรือว่าไปซื้อที่เขาทำแห้งไว้ เขาทำแห้งไว้แล้วเอามาทอดเองนะ ทอดให้มันกรอบๆแล้วมาทำเอามาทำน้ำพริกกรอบน้ำพริกปลากรอบนะ เดี๋ยววันหลังฉันจะทำน้ำพริก กินเนี่ยให้หมดก่อน ฉันจะทำน้ำพริกปลาแห้งน้ำพริกปลา ปลาซิว น้ำพริกปลาซิวแห้ง โอ้ยกินแล้วก็กินข้าวได้เยอะเนาะ กินเยอะแล้วมันก็จะอ้วนอีกนะหมอยังว่าฉันบอกให้ลดความอ้วน ฉันอ้วนเกิน ดิสังกิวงอกามเฟ ฉันจะกินผักบุ้งให้หมดนี่นะฉันลวกไว้แล้ว อืม เกิดมายังไม่เคยเห็น ฉันยังไม่เคยเห็นใครกินข้าว กินข้าวอร่อยตาย ฉันยังไม่เคยเห็นนะ เกิดมายังไม่เคยเห็น <laughs> เพราะกำตายก็ยันแล่ไม่กินกอที่ยันเสียเสกตาโหเมสีอ่ะไม่กินโกกะ เกิดมายังไม่เคยเห็นนะใครกินข้าวอร่อยกินอร่อยตายอ่ะ ข้าวน้ำพริกคลุกไปเลย ข้าวคลุกน้ำพริกไปเลย เอาปิดกระปุกไว้ เก็บไว้ เอาไว้กิน ทำกระปุกนี้ก็กินอาจจะถึงเป็นเดือนน่ะ ทำน้ำพริกทีก็กินเป็นเดือน น้ำพริกเยอะบ้านฉันน่ะทำน้ำพริกฉันชอบกินน้ำพริก โอ้ยอร่อย เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วเผ็ด เผ็ดจนเหงื่อแตกแล้วตอนเนี้ย โอ้ย โหล่าโหล่า it's very spicy อืมแซ่บ อร่อยจ้า โอ้ยกินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวเนาะ 好味啊，好好食啊，出晒汗啦而家，辣到啊！辣到出晒汗。กินผักเยอะๆ กินผลไม้เยอะๆ 食少啲飯，食多啲菜，肉都係食少啲，減肥啊！醫生講啊，食少啲肉，食少啲飯，粉麵都食少啲，叫我食麥皮。呢個串燒咧好好食啊，超好食啊串燒。เสียดายไม่มีข้าวเหนียว มีไก่ปิ้ง อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะไก่ปิ้งอ่ะ มีแต่เนื้อไก่ อร่อยแซ่บ 最真係食嘢食得好味，我唔中意食好味嘢㗎， <laughs> 食咗好味咧就食得多，食得多就會肥㗎啦。กินอร่อยแล้วมันอ้วน ทำไม่อร่อยฉันก็ทำไม่เป็นอีกนะ ฉันเป็นคนแบบนี้อะ ทำอะไรที่ไม่อร่อยฉันก็เฮ็ดบ่เป็น <coughs> ทำแต่ที่อร่อยอร่อยนะมันกินได้เยอะนะ โอ้ยเฮ็ดบาปเจ้าของเนาะ อร่อยมาก ต้องกินกับข้าวเหนียวมันจังเข้ากัน โอ้ยแซ่บ เอาเหลือว่าสามไม้เนาะ เหลือว่าสามไม้ สามไม้เนี่ยเอาไว้เดี๋ยว บ่ายๆจะกินต่อกินเปล่าๆ โอ้ยอร่อย เผลอแป๊บเดียวจะสิ้นปีแล้ว อันนี้เดือนสิบเอ็ดแล้วกระทงลอยก็กระทงก็เขาก็ลอยไปหมดแล้วใช่ไหมได้ลอยแล้วเขา ฉันไม่ได้ลอยกับเขาแล้วกระทงนะหลายปีเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เคยลอยกระทง เนี่ยปีนี้รู้สึกมันจะไวเหลือเกินนะ แป๊บแป๊บแป๊บ อาจจะสิ้นปีอีกแล้วเนี่ย จะสิ้นปีแล้วฉันยังไม่รวยขึ้นเลยเนี่ยจะทำยังไงดี ความรวยเนี่ยยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยสัมผัส อยากจะลองเนี่ยอยากจะลองรวยอยู่อยู่เอออยากจะลองรวยดูมั่งเนี่ยอืม อยากจะสัมผัสความรวยเนี่ยมันเป็นยังไงนะสัมผัส ฉันอยากจะสัมผัสความรวย <laughs> ฉันจะดูว่ารวยแล้วมันเป็นยังไงนะมันมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าคนเรา รวยแล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากจะอยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะสัมผัสหน้า โอ้ฉันอยากจะสัมผัสเองนะเออความรวยนะนะเออ ความจนนะสัมผัสมาเคยแล้วชินแล้วเริ่มเบื่อเริ่มชินเริ่มเบื่อหน่ายมาแล้วอ่ะความจนน่ะ ความจนมันเบื่อเออมันเบื่อมันเซ็ง ทีนี้อยากจะสัมผัสความรวยมั่งอยากจะลองดูมั่งนะ เห็นคนอื่นเขารวยฉันอยากจะรวยมั่งนะ เห็นคนอื่นเขาซื้อหวยก็ถูกดีแท้เออเป็นหลายหลายสิบล้าน โอ้ฉันอยากจะลองฉันอยากจะลองสัมผัสดูมั่งเนี่ย เออก็มีความหวังอยู่กับหวยกันแน่อยู่กับลอตเตอรี่เนี่ยนะ <laughs> เออพรุ่งนี้มีหวยนะพรุ่งนี้มีหวยนะพรุ่งนี้นะเดี๋ยววันนี้เตรียมตัวซื้อละเออฉันอยากจะสัมผัสความรวย มาลองดูว่าจะรวยไหมนะ <laughs> ซื้อซื้อไปงั้นละจ้ะพี่น้องเอ้ยเผื่อมีดวง เผื่อมีดวงเผื่อมันจะเฮงขึ้นมานะพูดถึงอะนะ ถ้าดวงมันมีดวงขึ้นมาแล้วก็มาถูกมันก็ถูกนะพูดถึงอะนะ มันอยู่ที่ดวงอีกนั่นแหละเออมันเป็นอย่างนี้ละจ้า แต่ว่าซื้อเป็นสิบสิบใบบางทีมันก็ไม่ถูก เอาซื้อแค่ใบสองใบมันก็ยังถูกนะบางทีมันมีดวงนะนะ บางคนก็ดวงดีนะก็ซื้อเป็นหลายสิบใบซื้อเป็นสิบใบเป็นร้อยใบเขาก็ถูกมั่งอะนะ เขาก็ถูกมั่งเออรางวัลรางวัลที่เท่าไหร่อะไรก็ถูกก็อ่าแล้วสองตัวสามตัวอะไรก็ว่าไปก็ถูกก็ถูกมั่งนะนะพูดถึงอะนะ แต่เราไม่มีปัญญาซื้อเยอะขนาดนั้นหรอก <laughs> เก็บเงินไว้กินดีกว่าจ้าซื้อนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะพอมีอะไรลุ้นพอให้ตัวเองมีกระตุ้น กระตุ้นอ่า กระตุ้นอ่าอะไรอ่ะ แบบว่าทำอะไรที่ให้มันแบบว่า happy ทำแล้วมันกระตุ้นมันทำให้เรามีความสุข มันทำให้เราตื่นเต้น เออ อย่างนี้น่ะ ฉันชอบอย่างเงี้ยซื้อนิดๆหน่อยๆเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี้หวยออกใช่ไหมฉันซื้อแค่ยี่สิบเอง เออ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ฉันฉันจะซื้อยี่สิบเอาไว้พรุ่งนี้ฉันจะซื้ออีกยี่สิบเป็นสี่สิบละกัน เออ ซื้อแค่นี้พอ เออจะถูกก็ถูกไม่ถูกก็ช่างมัน <laughs> สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่ก่อสร้างยาจุกเลยสร้างยาไฟหรอพี่ก่อสร้างยาเจ้าโอลาก็แม่จอยกินแล้วไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า